สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะคะ ที่ร้านเจ๊ตาลจานแตกนะคะ อยู่ที่บ้านเชียงเพ็งนะคะ อันนี้เป็นสาขานอนนาคาเฟ่นะคะ ทุกคน เขาย้ายไปที่นู่นแล้วนะ จุดเริ่มต้นของเราก็คือป่าติ้วนั่นเองนะคะ มุ่งหน้าไปทางอำนาจเจริญ อันนี้อบตเชียงเพ็งนะคะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านเชียงเพ็งทางเข้าหลักนะคะ ยูเทิร์นแรกยังไม่ต้องเลี้ยวนะคะ ยังไม่ต้องกลับรถนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ มุ่งหน้าไปทางอำนาจเจริญนะคะ ทุกคน เมื่อถึง ยูเทิร์นนี้นะคะ ให้กลับรถนะคะ ทุกคน ได้กลับรถ นี่นะคะ เส้นทางหลักนะคะ หาง่ายนะคะ ทุกคน นี่ กลับรถมาแล้วนะคะ จะมาเจอแยกแรกเลยนะคะ ทุกคน ซ้ายมือให้เลี้ยวลงไปเลยค่ะ ทุกคน นี่ ให้ดูรูปปั้นนกข้างๆนะคะ ทุกคน ก็ทางเข้าก็จะเป็นลูกรังนิดหน่อยนะคะ หน้าร้านนี้กำลังลาดยางนะทุกคน ไปง่ายหาง่ายนะคะ ถ้าใครไปไม่ถูกให้ตาม จี พี เอส ไปเลยนะคะ พิมพ์ว่าร้านเจ๊ตาลจานแตกสาขานอนนาคาเฟ่ค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ วันนี้ทรัพย์ประเสริฐฟาร์มนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ ทุกคน นี่มีร้านน้ำนะคะ ตรงนู้นจะเป็นน้ำนะ ตรงนี้จะเป็นร้านข้าว ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ร้านส้มตำนะคะ เมนูหลากหลายมากเลยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกราคาที่ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนะคะ เป็นสวน เป็นไร่นะคะ น่าอยู่มากๆนะคะ และนี่ก็มีบอกนะคะ ทุกคน พริกเผ็ดมาก ที่นั่งนี่ปกติเต็มนะคะ ช่วงที่เรามานี่คือช่วงเย็นแล้วนะทุกคน นี่นะคะ มีโต๊ะเยอะมากนะ แต่เต็มนะคะ ช่วงเวลาเร่งด่วนเต็ม มีเปลให้นอนนะคะ สัญลักษณ์ของที่นี่คือเปลนะคะ จะนอนรอนั่งรอหรือว่ากินอิ่มแล้วมานอนก็ได้นะคะ มีเยอะมากนะคะ เปลนี่ นี่นะคะ ในป่าก็มีนะ บรรยากาศดีมาก ใครมาที่นี่แล้วไม่ได้นอนเปลแสดงว่ายังมาไม่ถึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นร้านของน้องเราเองนะคะ นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน มีก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ อันนี้ผัดไทยนะ อันนี้ข้าวมันไก่ค่ะ ร้านน้องที่จริงจะเคยเปิดอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ออกมาที่ฟาร์มนะคะ ทรัพย์ประเสริฐฟาร์มนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ นี่ตำข้าวโพด นี่น่ากินมาก อร่อยด้วย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากมาชิมนะคะ ถ้าจะเดินทางไปทางอำนาจเจริญหรืออยู่ใกล้ แวะมาชิมได้นะคะ ตาม จี พี เอส มาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ร้านน้ำค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ